หนึ่ง เอ้าใจเอียงไปทางไหนกันแน่ หนึ่งสอง <laughs> เราก็สามารถกดเลื่อนเพลง อ่าเลื่อนแล้วเห็นไหมสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วย วัดความดันโลหิต แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนะ อันนี้เป็นค่าของแม่กุ้งที่มัดที่วัดไว้นะคะทุกคน แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาททำได้ขนาดนี้แม่ว่าคุ้มนะ เกินคุ้มคุ้มสุดๆ
ดีไซน์ทีวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่กุ้งก็มีของดีมาบอกต่อค่ะทุกคน
นี่เลย
นี่เลย
smart watch
<laughs> smart watch นะคะทุกคนยี่ห้อ Dtech รุ่น เอ็น บี หนึ่งห้าเก้า โอ้เห็นแบบนี้นะคะ ขอบอกว่าราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านี้แม่มีสามเรือนเลยนะสำหรับเราสามคนพ่อแม่ลูกนะคะทุกคน
นี่ ของน้องดีไซน์นี้เลย
ดีไซน์ใส่แล้วใช่ไหมคะ สวยด้วยใช่ไหม สวยเท่แล้วก็มีทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ขอบอกว่าทำได้เกินราคานะทุกคนอะเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าอะแกะก่อน อ่ะพอแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวนาฬิกานะ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวชาร์จนะคะ ทุกคนนี่สำหรับตัวชาร์จเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหัว ยู เอส บี แบบนี้ แล้วมันก็จะมีตรงนี้เห็นไหม อ่ะเวลาชาร์จก็ไม่ยากเลย นาฬิกาก็จะมีตรงนี้เหมือนกัน เราก็เอาหนีบให้มันตรง แค่นี้ แล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กเสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์ได้เลย มาเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันต่อเลยค่ะ อ่ะสำหรับนาฬิกานะคะ ทุกคนเราสามารถปัดที่หน้าจอนะ คือเป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะ จะดูค่าต่างๆที่หน้าจอหรือว่าเราจะใช้ผ่านแอปก็ได้นะคะ ทุกคนมา อ่ะสำหรับแอปนะก็จะเป็นแอปตัวนี้นะคะ ทุกคนชื่อว่า Youth Health ตัวนี้นะคะ ในกล่องเขาจะมีคู่มือมาให้เนาะแล้วก็นี่เลยนะเขาจะมีคู่มือแบบนี้มาให้ นี่เขาจะมีบอกวิธีใช้งานอะไรหมดเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนสำหรับโหลดแอปนะคะ ทุกคน วิธีการเชื่อมต่อกับแอปก็ไม่ยากนะ แค่เราเปิดบลูทูธของโทรศัพท์นะคะ ทุกคน แล้วก็ให้มันค้นหาอุปกรณ์มันก็จะขึ้นอุปกรณ์เนาะ เราก็กดแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะอ่ะ พอเข้ามาที่หน้าแอปนะนี่ อันนี้หน้าแรกนะก็จะมีบอกอันนี้เห็นไหมอันนี้เป็นเป้าหมายที่ว่าออกกำลังกายของเราก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งนะว่าออกกำลังกายอะไรแบบไหนมีเป้าหมายเท่าไหร่อ่ะอย่างอันนี้แม่กุ้งตั้งไว้เป็นเดินนะคะ สี่พันเก้าร้อย ต่อวัน แล้วก็นี่นอนหลับเนาะแต่นี่นอนหลับยังไม่ได้เชื่อมต่อ อันนี้สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วย วัดความดันโลหิต แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนะ อันนี้เป็นค่าของแม่กุ้งที่มัดที่วัดไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็หน้านี้จะเป็นกีฬาเห็นไหมอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้เดินเลยเนี่ยอ่ะแล้วก็หน้านี้นะนี่ก็จะมีตั้งค่าต่างๆนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนนี่เลยโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรรูป
หน้าจอ
ใช่รูปหน้าจอรูปหน้าปัดนะทุกคนนี่มีให้เลือกเยอะมากอ่ะของแม่อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโชว์กันดีกว่า ตอนนี้เป็นแบบนี้อยู่ใช่ปะ นี่นะก็คือแบบนี้จะเป็นพื้นฐานนะแบบพื้นฐาน เมื่อกี้ของดีไซน์จะใช้เป็นแบบไหนนะ
แบบนี้
ไหนของหนูแบบไหน อ๋อ นี่ของดีไซน์เป็นแบบอ้าวหายไปไหนละ <laughs> มันเยอะมากนะทุกคนอ๋อนี่ไงของดีไซน์แบบนี้นะทุกคนนี่อ่ะเดี๋ยวแม่เอ้ยของหนูแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เฮ้ยแสดงว่ามีอัปเดตมาอีกอ่าแม่จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนดีดีไซน์เอาแบบไหนดีของแม่นี่ไหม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 นี่นี่นี่มันจะได้มีบอกเลขบอกอะไรด้วยโอเคป่ะเนี่ย อ่ะเราก็กดติดตั้งยืนยัน นี่แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
มันก็จะเข้ามาในนี้
ใช่มันก็จะเข้าไปที่หน้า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 ปัดนาฬิกาใช่ไหมคะ
ของของน้อง
อ่าเสร็จสมบูรณ์แล้วไหนมาดูของแม่สินี่ไง เปลี่ยนแล้วเห็นปะ นี่เวลาก็จะซิงค์จากในโทรศัพท์ของเราเลยนะทุกคนเห็นไหมนอกจากนี้นะทุกคนก็ยังสามารถแสดงการโทรเข้าแสดงข้อความ message ไลน์อะไรได้ด้วยนะและยังไม่หมดแค่เท่านี้นะสามารถควบคุมการเล่นเพลงแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยมาเดี๋ยวแม่จะสาธิตให้ดูเจ๋งไหมแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาททำได้ขนาดนี้นะคะสายแฟชั่นสายสุขภาพสายเทคโนโลยีไม่ควรพลาดควรมีนะมา เปิดเพลงก่อนเราก็เข้าไปตรงนี้นะคะทุกคน Music Control เห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้ตอนนี้เล่นเพลงน้ำลายอยู่ใช่ไหมเราก็สามารถกดเลื่อนเพลงอ่าเลื่อนแล้วเห็นไหม เลื่อนไปอีกรอบ อ่ะยังไม่ชอบเพลงนี้ นี่ได้นะคะทุกคนเลื่อนกลับไปอ่ะสมมุติจะเพลงนี้อ่ะเล่นเลย นี่เห็นไหมมีข้อความเข้ามันก็จะโชว์นะคะทุกคนเหมาะมากอันนี้ฟังก์ชันนี้น่าจะเหมาะสำหรับพวกสายออกกำลังกายเนาะยังไม่หมดแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนยังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะสั่งถ่ายรูปมาเดี๋ยวแม่จะสาธิตให้ดูสำหรับฟังก์ชันถ่ายรูปนะคะทุกคนนี่เลยก็จะอยู่ที่หน้าที่สามนะเราจิ้มเข้าไปมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วนี่เลยอ่าเดี๋ยวแม่จะกดสั่งถ่ายรูปจากนาฬิกานะดีไซน์โพสท่าหนึ่งสอง เอ้ยถ่ายแล้วไหนดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยค่ะนี่ไงรูปที่ดีไซน์ถ่ายเมื่อกี้นะคะทุกคนอ่ะเหมาะอันนี้เหมาะสำหรับสายเซลฟี่เนาะเป็นไงเจ๋งไหมแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาททำได้ขนาดนี้แม่ว่าคุ้มนะเกินคุ้มคุ้มสุดๆใครอีกอะคะ
ถ่ายอีก เอาหาย
เตรียมหนึ่ง เอ้าใจเกียงไปทางไหนกันแน่ หนึ่งสอง
เอาอีก
<laughs> พอแล้วอ่ะนี่เป็นไงเจ๋งไหมคะ เจ๋ง นอกจากนี้นะคะ ทุกคนมันยังทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอใส่ก่อนเนาะ อ่าถ้าเราอยู่แบบนี้นะ หน้าจอมันก็จะมืดใช่ไหมเสร็จแล้วพอเราพลิกข้อมือมาเห็นไหมหน้าจอสว่างทันทีเลยนะ นี่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ทุกคนเผื่อใครขี้ลืมเนาะแบบว่าเหมือนแม่ขี้ลืมชอบเอาโทรศัพท์ไปวางทิ้งไว้นู่นนี่นั่นแล้วก็จำไม่ได้ใช่ไหมเราสามารถค้นหาโทรศัพท์ของเราจากนาฬิกาได้ด้วยอ่ามาลองกันนี่นะนี่โทรศัพท์อยู่นี่นะอ่าสมมุติเราไม่รู้เราจำไม่ได้โทรศัพท์เราอยู่ที่ไหนใช่ไหม เราก็นี่เลยมันจะมีฟังก์ชัน Find Phone นี่เห็นไหมคะ เราก็กดเข้าไป ฟึบ น่ะดูนะ เดี๋ยวมันจะดังที่โทรศัพท์ เห็นไหมมาแล้ว โทรศัพท์อยู่ที่ไหนหาไม่เจอตามหาได้จากเสียง <laughs> เจ๋งไหมคะ เป็นไงชอบไหมคะดีไซน์นี่นะคะทุกคนนอกจากนี้นะยังสามารถกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะ สามารถกันน้ำได้ลึกหนึ่งเมตรนานสามสิบนาทีนะคะทุกคนก็คือใส่ตากฝนได้เนาะนิดหน่อยแต่แบบ ไม่ถึงกับว่าไปดำน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะ อ่ะคือเก้าร้อยเก้าสิบบาทอะทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดละ
ลืมหน้า
แนะนำอะไรคะ
หน้าปัก
หน้าปัดทำไมคะ อ๋อโอเคอะถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวแม่กุ้งจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะไปสำหรับวันนี้นะคะแม่กุ้งกับน้องดีไซน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ